ถ้าพูดถึงตำนานพระอริยเจ้า ที่มีคุณพิเศษด้านอภิญญา หลวงพ่อเดิมพุทธสโร ชาวบ้านและทหารแห่งบ้านหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ต่างกล่าวขานเป็นตำนานถึงคุณงามความดี แม้ในปัจจุบันกายสังขารของท่านได้ละโลกนี้ไป แต่ข้อวัตรปฏิปทาที่ดีงามยังคงสืบต่อจากอนุสรณ์สถานที่ปรากฏให้เห็น เช่น รูปหล่อ คัมภีร์โบราณ ตำรายา มีดหมอ วัตถุมงคล และที่สำคัญที่สุดคือ ธรรมะที่นำผมมาในวันนี้ ก็ได้ทราบว่าท่านได้เมตตาช่วยเหลือผู้คนจำนวนมาก ที่เดือดร้อนเข้ามาหาที่พึ่ง จากทั่วทุกสารทิศ ต่างก็ได้รับประสบการณ์ที่เกิดปาฏิหาริย์ นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ผมมาที่นี่ แต่เป็นเพราะผมเห็นอัตจริยวัตรของท่าน การปฏิบัติธรรมของท่านที่ผมสนใจในเรื่องนี้ เช่น หลวงพ่อเดิมท่านได้เป็นตัวอย่างในการทำสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน และท่านยังชอบสวดมนต์เจ็ดตำนานเป็นวัตร หลวงพ่อเดิมท่านยังมีลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงจำนวนมาก ซึ่งศิษย์คนสุดท้ายที่ถ้าเอ่ยถึง คนส่วนมากจะต้องรู้จัก ท่านคือ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม แห่งวัดอัมพวัน เป็นรูปเดียวที่ได้สืบทอดวิชาคชศาสตร์ ผมและอีกหลายคนที่เกิดมาทีหลัง คงจะไม่รู้จัก หากไม่มีคนบันทึกเอาไว้ ว่ามีพระอริยเจ้าที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ แม้เวลาจะล่วงเลยมากว่าครึ่งศตวรรษแล้ว พระครูนิวาสธรรมขันธ์ หลวงพ่อเดิมพุทธสโร ยังเป็นที่กล่าวขานอยู่ทุกวัน
หลวงพ่อเดิมใครมาเพียงดีหลวงพ่อไม่ว่าคาถาไม่ต้องใครมาดีเพียงใครมาดีเพียงดีหมดเอ๊ะเราก็จับไม่ได้ว่าหลวงพ่อไม่ได้ว่าคาถาพอเงียบคน ไม่มีใครก็นวด มันบอกไงรู้ไหมนี่เธอ ไอ้ที่เพียงดีเนี่ยเรายกระดับจิตขึ้นมา ไม่ต้องว่าคาถาไอ้คาถานี่ฝึกหัด ต้องจดกันเยอะคาถาเนี่ยบทบริกรรมจำเป็นต้องบริกรรมต้องภาวนาให้จิตมันผุดขึ้นมาด้วยสติพอผุดขึ้นมาแล้วนึกว่าดีดีเลย
สวัสดีครับ ผมขจรนอนวัดนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่อเมซอนสาขาอะไรก็ไม่รู้ อยู่ในจังหวัดชัยนาทนะครับ ใกล้ถึงวัดหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ตามแผนในคืนนี้นี่ผมจะต้องนอนที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ผมก็ไปถึงวัดเที่ยงๆได้ นั่งสวดมนต์ภาวนานะ สักพักหนึ่งผมก็นั่งไปจนถึงนั่นนะสามโมงครึ่ง พระท่านเจ้าวาดไม่อยู่นะ ก็เลยไม่มีคนตัดสินใจว่าจะให้นอนได้ไหมนะ ก็เลยเดินทางออกจากวัดปากคลองมะขามเฒ่าไปที่วัดท่าซุง บางอย่างเราอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราวางแผนไว้หรือเราต้องการนะครับ ซึ่งมันเป็นธรรมดานะครับ เราก็ต้องปรับแผนนะครับ เคยมากับคุณแม่ครั้งหนึ่งมาวัดท่าซุงเนี่ยแหละ ตอนที่เป็นวัยรุ่นนานแล้วครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ วัดท่าซุงนะครับ สวัสดีครับ ถ้าจะมาติดต่อขอนอนที่วัดนะครับ ต้องติดต่อที่ไหนครับ
ต้องไปศาลานวราชนะคะ
อยู่ตรงไหนครับ ผมมาไม่ทันเวลาติดต่อลงทะเบียนขออนุญาตพักอาศัยนะครับ ก็เลยสี่โมงเย็นแล้ว กางเต็นท์นอนบริเวณ วัด ไม่ได้นะครับ หมาดุฮะ ท่านบอกว่าหมาจะกัดเอานะครับ เพราะหมาเยอะแล้วก็หมาดุมาก ห้าโมงครึ่ง หกโมงครึ่ง ก็ เอาไงดี อืม เดี๋ยวเราไป ไปวัดหนองโพก็ได้ฮะ น่าจะทันอยู่นะ ห้องน้ำมีพัดลมด้วย มืดแล้วเย็นแล้วนะครับ ก็ไม่เจอใครเลยนะครับ เข้าไปที่กุฏิท่านเจ้าอาวาสนะครับ ท่านก็ให้การต้อนรับอย่างดีมากเลยนะครับ ขาจรนี่แบบมีบุญมากนะครับ เรื่องที่หลับที่นอนนะครับ ถ้าบุญน้อยอ่ะก็เอื้อมเยอะหน่อย แต่ก็ยังดีที่ตักขึ้นมาแล้วยังมีน้ำ ถ้าไม่มีบุญจ้วงลงไปตักขึ้นมามันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วจะใช้อะไร หรือว่าเราทำความดีอะไรก็แล้วแต่นะ จิตเป็นกุศลคิดดีทำดีพูดดีนะ ก็เหมือนเราเติม น้ำเข้าไป เป็นบุญเล็กๆน้อยๆนะ เราทำด้วยจิตที่ไม่บริสุทธิ์เท่าไหร่ แต่ก็ทำนั่นแหละ พอเราเริ่มทำที่จิตที่เป็นกุศลขึ้นมา กระแสบุญก็แรงขึ้น จิตเป็นกุศลมาก กระแสน้ำก็แรงมาก ถ้าทำรักษาศีลด้วยก็แรงขึ้น อานิสงส์ก็เยอะขึ้น เร็วขึ้น บุญจากการสวดมนต์ทำกรรมฐานเนี่ยเหมือนน้ำแรง ทีนี้พอบุญเราเยอะนะ เราไม่ต้องออกแรงเยอะ เราแค่เนี้ย ได้แล้ว ไม่ต้องช่วงเหมือนตอนแรก พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตะมังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง ต่อพระธรรมนั้น ตะมังธัมมังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้น ด้วยเสียงกล่าว สวัสดี เช้าวันที่สองนี้น้องที่เป็นลูกศิษย์วัดนะ มีน้ำใจมากนะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ มาอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างเลยนะครับ ไปซื้อน้ำเขามีน้ำใจไปซื้อมาให้นะครับ น้องก็บอกซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้ตอนเช้านะ โอ้โหหลายไม้ฮะ เนี่ยครับลูกศิษย์หลวงพ่อนะครับ น้องก็เคยไปปฏิบัติที่วัดอัมพวันด้วยนะครับ น้องเต๋านะครับ ขอบคุณมากเลย การให้เนี่ยนะครับ เป็นทานบารมีอย่างหนึ่งนะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ ได้ละความตระหนี่ ได้ละความโลภ ขณะที่เราละความตระหนี่ละความโลภเนี่ย กิเลสไอ้ตัวนี้มันก็ไม่มีอยู่ในใจเราณขณะนั้น ใจที่เร่าร้อนกระวนกระวายไปด้วยโลภะ มันก็ถูกพักไว้ก่อน ทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็ติดเป็นนิสัยที่เราเคยโลภเคยอยากมากมาย ก็จะลดน้อยลง ศีลก็จะรักษาง่ายขึ้น เนี่ยครับ คือให้กลับมาที่ตัวเอง เมียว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  เมียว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  อ่ะเมียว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  แมวมาหาหมามาสู่ครับ เรามีอาหารแมวในรถนะ ไป ให้อาหารแมวกันนะครับ อ๋อ มันน่าสงสารเนาะ อ่ะ หูตาเป็นไรอะลูก อ่ะ อ่ะ กิน ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมา ขออุทิศให้สัตว์ตัวนี้ได้พ้นจากทุกข์อาการเจ็บป่วยที่มีอยู่ ขอให้มีคนมาช่วย หนึ่งพัน บาท ค่าอาหารสัตว์ในวัดนะครับ แมวหมา เวลาสัตว์ป่วยอะไรคุณครูก็จะดูแลนะครับ สงสารแต่ก็ต้องวางเฉยนะ เพราะว่าเราไม่สามารถช่วยได้ทุกตัวนะ อะไร ไปไหนข้างนอกมันร้อนใช่ไหม อ่ะไปไปไปเข้าไป ข้างนอกมันร้อนไง
เจตนาบริสุทธิ์ไหมเจตนาบริสุทธิ์ทานของข้าบริสุทธิ์ให้ไปแล้วไม่หวังผลตอบแทนยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงอด หมดไม่มาเราไม่หวงเราไม่อดหมดมาเรื่อยๆชัดเจน เกิดมรรคเกิดผลได้อานิสงส์สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการขอให้มีสติหน่อยทำทานจะทำอะไรขอให้มีสติสัมปชัญญะให้มีธรรมะคือทานศีลภาวนาครบวงจรของเขา ทานคือน้ำใจ
อันนี้ยันมหาระงับค่ะ ยันนี้มีอีกชื่อหนึ่งว่ายันปราบหงสาวดี ก็คือพระนเรศวรใช้ในการทำสงครามค่ะ และยันนี้ปกติจะอยู่เฉพาะในวัดหลวงกับในวังเท่านั้น แต่สาเหตุที่เอามาอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะว่าหลวงพ่อรอดซึ่งเป็นปฐมสมภารของวัดหนองโพเนี่ยเป็นทหารของพญาตาก เคยร่วมรบกับพญาตาก เพราะฉะนั้นคัมภีร์ต่างๆที่สำคัญในสมัยอยุธยาตอนปลายก็จะมาอยู่ในวัดหนองโพค่ะ หลังจากที่พญาตากกู้อิสรภาพได้ก็ในรอดไม่ขอรับยศถาบรรดาศักดิ์ก็ขอออกบวชแล้วก็ออกธุดงค์ไปเรื่อยจนกระทั่งได้มาเป็นเจ้าอาวาสของวัดหนองโพ วัตถุมงคลเหล่านี้หลวงพ่อได้กล่าวไว้ว่าพุทธานุภาพจะบังเกิดต่อเมื่อผู้ครอบครองประพฤติอยู่ในธรรมเท่านั้นค่ะสาเหตุที่ต้องมีวัตถุมงคลนั้นก็เพราะว่าผู้คนในยุคนั้นไม่มีที่พึ่งใดๆ ก็มาขอหลวงพ่อให้ช่วยหาที่พึ่งให้ท่านการสร้างวัตถุมงคลก็คือการเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นเอง เสื้อยันเสื้อยันที่ทหารในยุคนั้นใช้ในสงครามหรือผู้คนทั่วไปสมัยนั้นไม่มีเสื้อเกราะไม่มีอะไรจะไปทำสงครามเนาะจิตใจก็ไม่ค่อยดีก็ต้องมาขอเสื้อยันจากหลวงพ่อกันค่ะ ตรงนี้ที่จะเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อจรัญก็คือถ้าหลวงพ่อจรัญมาอยู่ที่นี่ท่านก็ต้องเข้าโบสถ์นี้ อุโบสถนี้นะคะเป็นอุโบสถที่หลวงพ่อเดิมท่านได้ สร้างขึ้นทับอุโบสถเดิมเขตพระธสีมาเดิมค่ะแต่เดิมเนี่ยเป็นโบสถ์ไม้หน้าบันไม้แล้วก็เป็นพื้นดินข้างๆก็จะเป็นเสื่อลำแพนชักขึ้นชักลงค่ะในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดหลวงพ่อเดิมได้ก่ออิฐถือปูนสร้างโบสถ์นี้ขึ้นในเขตพัทธสีมาซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นโบสถ์ในสมัยอยุธยาแล้วเพราะฉะนั้นก็จะผุพังไปตามกาลเวลาค่ะสำหรับบานประตูโบสถ์นี้นะคะตรงนี้คือ ยัน พระเจ้าห้าพระองค์ที่หลวงพ่อเดิมท่านได้แกะสลักไว้ด้วยมือของท่านเองค่ะเวลาหลวงพ่อเดิมท่านเดินมาจะเข้าโบสถ์ท่านก็จะเอามือแตะตรงนี้ก่อนสำหรับหลวงพ่อจรัญนะคะซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมก็ต้องเคยปฏิบัติศาสนกิจในนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ยมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ โทปนันทภุชคังวิปุทังมหิเทโมทนาสาธุนะครับ พิธีได้ร่วมถวายกุฏิพัฒนาจากของเก่านะครับ แล้วก็ถวายภัตตาหารเครื่องสังฆทานนะครับ วันนี้ได้บุญกันเต็มๆเลยนะครับ อนุโมทนาสาธุกันนะครับ
เพราะฉะนั้นที่ทำเนี่ยเพื่ออะไร ส่งเสริมวัดให้มีคุณภาพ วัดแห่งนี้เป็นวัดที่เป็นศักดิ์เป็นศรีของชาวจังหวัดนครสวรรค์
ใครไปใครมาเขาเข้ามาเขาก็จะโอ้สะอาดจังเลยรู้สึกน่าพักเนาะ วิธีทำอะไรให้ดีนะครับ เราแค่ จริงใจกับมันนะครับแค่นั้นเองสั้นๆแล้วเดี๋ยวมันดีเอง มันดีเท่าที่เราทำได้นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ามันจะดีแบบ เพอร์เฟกต์ในสายตาคนอื่นเนาะแต่เราอะรู้ว่าเราจริงใจในการทำสิ่งใดสิ่งนั้นจะดีครับ ทุกอย่างเป็นสิ่งชั่วคราว นอนนี่ก็ชั่วคราวนะครับ สองคืนเราก็อาจจะเห็นความชั่วคราวได้ชัดเจนนะแต่ทั้งชีวิตของคนเราตั้งแต่เกิดมา จนถึงตายนี่ เรามักจะไม่ค่อยเห็นความชั่วคราวตรงนี้เพราะว่าเวลามันนานเกินที่เราจะสังเกต แต่จริงแล้วมันแป๊บเดียวครับเหมือนนอนสองคืนแล้วก็ต้องเก็บของกลับ โคนต้น อันนี้ต้นโพหรือต้นไทร ญาติทั้งหลาย ทั้งปวง นะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวร
หลวงพ่อเดิมทำงานท่านไม่เคยหวังผลประโยชน์ใดที่เป็นผลประโยชน์ส่วนตัว ประโยชน์ของท่านก็คือประโยชน์ของผู้คนทั้งสิ้นค่ะ ดังนั้นความเสียสละของหลวงพ่อเดิมเป็นสิ่งที่ตราตรึงใจพวกเรากิตติคุณของหลวงพ่อที่ปรากฏมีมาถึงทุกวันนี้ก็ด้วยความเสียสละสิ่งที่หลวงพ่อเดิมสอนนะ คือการมีสติในการควบคุมตัวเองตลอดไม่ประมาทในชีวิตค่ะนี่คือสิ่งที่หลวงพ่อเดิมได้สอนเราไว้ค่ะ
นี่นะครับผมก็ซื้อขนมมาฝากน้องหนึ่งกล่องนะครับ chicken roll นะผมทานแล้วอร่อยดีฮะก็เลยซื้อมาฝากอันหนึ่ง <laughs> โอเคขอบคุณมากมากยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ หลวงพ่อจรัญท่านได้สอนไว้นะครับ สิ่งที่น้องเต๋าได้ทำนะครับ กับคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน การมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้คำแนะนำให้คำช่วยเหลือนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าสังคมไทยคนไทยนะครับ เป็นอย่างนี้กันเยอะๆนะครับ ก็คงจะไปมาที่ไหนก็มีความสุขนะครับ